สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลดาจะมาทำวุ้นนมรสกะทิแบบง่ายๆนะคะ พี่ลดาใช้วุ้นกะทิสด ผงวุ้นอะกาอะกา แล้วก็ผงผลไม้รวมรสเบอร์รี่ค่ะ เราจะทำวุ้นรสเบอร์รี่ก่อนนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ผงวุ้น อะกาอะกา แล้วก็พี่ลดาลืมไป จะใช้น้ำตาลด้วยค่ะ ครึ่งแก้ว เทลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดี ค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบพี่ลดาจะเขียนไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าดูหรือฟังไม่ทันแล้วก็ไปคลิกดูได้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ค่ะพอเทส่วนผสมเข้าไปในน้ำแล้ว ผงวุ้นกับน้ำแล้วนะคะ แล้วก็คนให้ผงวุ้นละลายให้ดี แล้วก็เอาไปตั้งไฟอ่อนนะคะ พอมันเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟลง แล้วเราก็เพิ่มผงเบอร์รี่ที่หอมหวานของเราลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะละลายง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตั้งพักไว้ ทีนี้เราก็จะมาทำวุ้นกะทิค่ะ เทผงวุ้นกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ใส่นม 240 มิลลิลิตร พี่ลดาจะผสมนมเข้ากับวุ้นกะทิด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความมันค่ะ หรือเราจะไม่ใส่นมก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ชอบ แล้วพี่ลดาก็จะเอามาตั้งไฟค่ะ แล้วก็คนต่อค่ะ คนต่อกับไฟที่ปานกลาง เราจะไม่ให้นมเราเดือดนะคะ ให้น้ำเราเดือดมาก พอจะถึงจุดใกล้เดือดเราก็จะปิดไฟค่ะ เอาละค่ะ วุ้นของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ พอใกล้จะเริ่มเดือดเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ ยกลงแล้วเราก็ไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ นี่พี่ลดาจะเทครึ่งหนึ่งค่ะ จะเทครึ่งหนึ่ง ค่ะ แล้วเราก็เอาวุ้นทั้งสองชนิดนี้มาเทรวมกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะตั้งไว้ให้เย็น ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าวุ้นนี้เมื่อเราทานเย็นๆเขาจะอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ หลังจาก1 ชั่วโมงหน้าตาของวุ้นเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทานได้แล้วนะคะสีสันเขาก็สวยงามมากค่ะ วุ้นนี่ก็จะหอมกลิ่นเบอร์รี่นะคะ แล้วก็รสมันของนมกับกะทิผสมเข้ากันแล้วรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ถ้วยแรกของพี่รัตดานะคะ พี่รัตดาจะเป็นคนที่ชอบทานวุ้นมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเอามาผสมกับนมกับกะทิ ก็จะอร่อยมากเลยสำหรับพี่รัตดา ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เป็นขนมหวานที่ทำง่ายรวดเร็วและอร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดชอบใจด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ